ยืนหน้ายิ้มกันเต็มเลย หนุ่มสาว
This is an official report.
คลิปไปไม่ฟัง ฮะ เอาเอาเอาอย่าพึ่ง ยังไม่ทันทำอะไรเลย เออ มีฟิกเกอร์ อ้าว เพื่อน แอบกันหมดเลยล่ะ ดูสิจอคอม เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย ไปแล้ว อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย กล้องอะไรอ่ะ สัตว์อยู่ข้างหน้าเลย ปิดไฟแกล้งเพื่อนไหม อ้าว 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 ไฟดับ ไฟดับ เฮ้ย กลัว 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 เฮ้ย เดี๋ยว เปิดไฟซ่อมโทรศัพท์ โอเค เราซ่อมโทรศัพท์แล้ว ปีนได้ด้วยไป ใครคอวะ เพื่อนปิดไฟ เข้ามา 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 อะไรอ ดูไงอ่ะ คนดูเป็นไม่มาดูล่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อ่ะ ปิดเปิด ปิดเปิด เฮ้ย อยู่ไหนวะนี่ เอ้ย เสียงโทรศัพท์ ไหน ดูดิ
This is an official report from
คลิปไป เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ เช็ค เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เหรอเอ้ย เออแล้ว อีตัวอะไรอ่ะ อยู่เนี่ย เออ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เปิดไฟดิ เอ้า ไฟพัง อะไรอ่ะ หยิบอะไรวะ เฮ้ย เปิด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  เสียงอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้นี่นี่ชอบปิดไฟจริงๆอย่าปิดมันมืด อะไรอ่ะ ซ่อมเหรอ ฟิกอ่าเพื่อนซ่อมแล้ว ดูกล้องนี้มีใคร เฮ้ยเพื่อนปิดไฟอีกแล้ว กลัว เราอยู่เป็นเพื่อนไอ้ไอ้หัวคอมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเคาะประตูใครเคาะประตูใครเคาะประตู หัวคอมเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะปิดใส่แล้ว เอาไงอ่ะ เฮ้ย ใครเคาะประตู โอ้ยเปิดประตูมาแล้ว ปิดไฟกัน แอบแอบแอบเงีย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 บ อาจจะมีเสียงตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกเอ้ย ใครเปิดประตู ปิด ปิดปิด ปิดประตู <laughs> อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าซน มันยังไม่ไปเลยอ่ะทำไงอ่ะ เอ้ย ออกไปแล้วเหรอ โอ้โอเคโอเค มาอยู่ที่ห้องลูปเดิม โอเคเปิดประตูตู้ไว้ก่อน นี้เราก็ ซ่อมโทรศัพท์
This is an official report.
โอ้ตัวขาวเลย โอเคเช็คกล้องก่อนเรา อ่ามันอยู่กล้องสองนั่นเอง จับตาไว้ ยืนจ้องกล้องอยู่นะยังไม่ไปไหน ไปละ แล้วอ๋ออยู่กล้องนี้ ต้อง ซ่อมโทรศัพท์ โอเค ยังอยู่กล้องนี้อยู่ มันหนีไปแล้วต้องตาม ว่ามันอยู่กล้อง โอเคมันอยู่กล้องสาม Living Room แยกเขี้ยวยิงฟันแล้วนะ โทรศัพท์เข้าต้องให้เพื่อน โอเคมันหายไปแล้ว อุ้ย มันอยู่หน้าประตูแล้วนี่เราอยู่นี่นี่มันอยู่กล้องหกประตูใช่ไหม แสดงว่ามันใกล้จะเข้ามาแล้วอะดิ เฮ้ย โอ้เพื่อนรอด้วย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอประตูอย่างนี้ อืมประตูดัง ลั่นจัด โอเคไม่เข้ามาแล้วนะ เฮ้ยใครเปิดประตู เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ <laughs> เออ โอเคมันปิดประตูให้มันแค่มาหยอกหยอกนะ ยังไม่ใช่ร่างจริง นี่ส่องไฟใส่หน้าเพื่อน <laughs> เสียงเหมือนปิดประตูแล้วนะเราเดี๋ยวเราเราไปเปิดไฟเพื่อนนะ แหม ไม่ช่วยกันเลย นี่เราต้องมาเฝ้ากล้องต่อไม่ให้มัน โอเค อยู่ห้อง กล้องสอง เฮ้ยไปแล้ว ต้องตามมัน เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเอ้า ไฟดับเดี๋ยว โทรศัพท์ก็ต้องซ่อม เราต้องซ่อมโทรศัพท์ก่อนแล้วถ้างั้นนะ เพื่อนออกมาช่วยกันหน่อยเร็วอย่าเพิ่งแอบ มันยังไม่มา หรือจังหวะไฟดับเนี่ย เฮ้ยเสียง เอ๊ะ เพื่อนอีกสองคนไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเรากับคนนี้ ไปไหนแล้ววะ เพื่อนเออซ่อมให้หน่อย เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ หาตัวมันไม่เจอ เฮ้ยโอเคนี่ living room ไปละ เฮ้ย เฮ้ยเคาะประตูแล้วเพื่อนเข้ามาก่อน ปิดไฟด้วยเหรอ มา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  โอเค เฮ้ยคนไปไหน โอ้ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวนะ โอเค ยังไม่ถึงระดับที่เราจะโดนนะ โอเคมันปิดประตูแล้ว เราต้องรีบไปเปิดไฟกัน โอเคเช็คคอม เฮ้ยโทรศัพท์เพื่อนโอเคเพื่อนซ่อมโทรศัพท์อยู่เราต้องหามันให้เจอ โอเคอยู่กล้องสอง ย้ายไปละ โอ้ ทาน ต้องซ่อมไฟ ใช้คอมมา โอเคอยู่กล้องนี้ เฮ้ย มันมายังอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนนะ โอเคเฮ้ย ทำไงดีอะ โทรศัพท์ โอเคโอเคงั้นแอบก่อนแล้วกัน อ้าว เพื่อนหนี แต่ว่ายังมีคนดูอยู่นะ <laughs> งั้นเราเล่นให้เพื่อนดูแล้ว เฮ้ ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย เคาะประตูแล้วปะโอ้โห เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย เป็นไรเปล่า มาแล้วมันมาแล้ว รอบนี้เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย โดนไหมเนาะก้มหน้า ก้มหน้ารับชะตากรรมมัน เอ๊ะ เหมือนจะไม่มีเสียงเลยเลย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแย่แล้ว รอบนี้เปิดไฟทิ้งไว้ไม่รู้มีผลไหม โอ้มายืนหน้าประตูแล้วเงา เอ้ย โอเค ไม่รอดนะเรา กลับมาอยู่ในห้องอีกแล้ว โอเค สำรวจ
This is an official report from the
โทรศัพท์เข้า นี่เราปิดไฟแกล้งเพื่อน อ้าวไม่ใช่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  โอ้ย โดนวางโดนวาง โทษโทษโทษ เปิดตู้ทิ้งไว้ก่อน กัน กันมีตัวอะไรเข้า จะได้แอบ อันนี้เราต้องเช็คกล้อง ว่ามันอยู่ที่ไหน เท่าที่เพื่อนบอก โอ้ อยู่นี่ กล้องสอง เอ้ย หายแล้ว โอเค กล้องสองอยู่กล้องหนึ่ง แล้วไงอ่ะ ดู ต้องเฝ้าไว้ใช่ไหม โอ้ย มองไม่เห็นแล้ว เอ้ย มันไปแล้ว ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่เหรอ ใช่ไหม อันนี้ใช่ตามันใช่ไหม โอเค ไปแล้ว อุ๊ย โอ้โห ใกล้จัด ใกล้จัด เบสเมนต์ โอเค เฮ้ย ทำตาไปแล้ว ไม่เอา jump scare หน้ากล้องนะ เดี๋ยวเราต้องเฝ้ากล้องไว้ โอเค มันไปละ เอ่อ อยู่ไหนแล้ววะ อุ้ย เริ่มแยกเขี้ยวยิงฟันแล้วดิ โทรศัพท์เข้า เฮ้ยให้เพื่อนไปรับแล้วกัน เฮ้ย ใครเคาะวะ ใครเคาะใครเคาะใครเคาะใจเย็น อยู่นี่เหรอ จุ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  ใครอย่าทะลึ่งเปิดประตูนะ Don't open โอเค ใครจะเปิดล่ะ หรือเราทะเลนเปิด เฮ้ย ใครเปิด เฮ้ย ไม่ได้เปิด ปิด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  <laughs> ปิด เฮ้ย ใครเปิดวะ โอเค โอเค ปิดแล้ว ปิดแล้ว เอ้าทำไงมันถึงไปอ่ะ ใครเขาทะลึ่งเปิดอุ้ย อ๋อเพื่อนหายไปคนนี่ ออกไปช่วยกันสิ อ๋อโอ้ อ้าวแล้วอีกคนไปไหนอ่ะ อีกคนโดนจับเหรออ้าวออกไปแล้ว เฮ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์ซ่อมกันซ่อมยังโอเค ทีมเวิร์ก เอาไงดีวะ โอเคมันอยู่กล้องหนึ่ง โอเคมันยังอยู่กล้องหนึ่ง เฮ้ย โอเคเพื่อนซ่อมโทรศัพท์ให้แล้วเราเฝ้ากล้องต่อ ห้ามละสายตาจากมันไม่งั้นมันจะมาโอเค หายไปแล้ว โอ้อยู่หน้าประตูเลยนี่เราต้องเฝ้าแล้ว หรือว่า หรือว่ามันจะเข้ามาไหม โอเคมันไปแล้ว เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอก่อน เฮ้ยอย่าเอื้อมมือไปเปิดนะเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ใครอ่ะ ปิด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 ไม่ได้ อ๋อ มันเปิดเองเหรอ ไปยังอ่ะ เสียงแบบ ใครจะเป็นหน่วยกล้าตาย โอเคเดี๋ยวเราออกไปแทนเพื่อนบ้าง อ๋อโอเคโอเคโอ้ อ่าโอเคเช็คกล้องต่อเลย โอเคมันอยู่กล้องสอง เราต้องทำวนลูปจนกว่า จะ หนีออกไปได้มั้ง ยังไม่รู้วิธีเล่นเลย เสียดายเพื่อนอีกคนออกไปก่อน จะได้มีคนช่วยเพิ่ม เฮ้ยหามันไม่เจอ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอเคอยู่นี่ ไปแล้ว มีคนไปรับโทรศัพท์ยังอ่ะ เพื่อนน่าจะไปรับแล้ว เพื่อนทำไมไม่กด โอเคโอเค อีกคนไปไหนแล้ว นี่ดูกล้องอยู่ งั้นเราให้คนนี้ดูกล้องแล้วกันเดี๋ยวเรารอกดโทรศัพท์ เอ๊ะอีกคนไปไหนเนี่ย เกิดอะไร เพื่อนเอาไง ปิดเหรอ อ๋อต้องปิดโทรศัพท์ไม่ต้องปิดไฟเหรอ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้หายไปทีละคนจนเหลือสองคนสุดท้ายแล้ว ดูดิว่าจะหนีออกไปได้ไหมสี่คนยังไม่รอด โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จุจูไว้จุจู เฮ้ย โอเคมันไปแล้ว โอเค เหมือนจะออกแล้ว ไป เราไปพร้อมเพื่อนน่ะ เพื่อนออกแล้วก็ เปิดไฟ โอเค เดี๋ยวซ่อมโทรศัพท์ให้ให้เพื่อนดูจอคอมไป โอเค ถ้าวนลูปอย่างนี้ ก็ work แล้วก็มาช่วยเพื่อนดูจอคอมต่อ เกมอยู่ห้องสอง จับตาไว้ก่อน อย่าให้มันเข้า โอเค เพื่อน เพื่อนทำโทรศัพท์แล้ว เราดูกล้อง แย่แล้ว เฮ้ย ไฟดับ ต้องรีบ โอเค สวยเพื่อน รู้งานอยู่ ไปที่กล้อง ให้เพื่อนไปเสียบไฟให้ เดี๋ยวเรารอเปิดไฟ อ๋อ โอเค ไฟติดเอง เราเอง
The phone service has now been restored. Thank you for your patience. We can now start taking calls.
เฮ้ย อ๋อ หรือว่าผ่านแล้ว เฮ้ย รอดแล้ว สองคนก็รอด